เอาขออนุญาตเล่าให้ฟังหน่อยสิเล่ามาเป็นอะไรเกิดขึ้น
แล้วทีนี้เมื่อวานนั้น
อืม
เบอร์ไลน์ของพี่โดนแฮกแฮกด้วยความด้วยความซื่อของพี่เองอะรู้ว่าตัวเองไม่เคยพลาดเลยนะ
ค่ะ
เออใครโทรหาพี่ไม่ว่าจะเบอร์อะไรเบอร์อะไรพี่ไม่ไม่คุยอะจะฟังอย่างเดียวถ้าคุยก็มีอะไรถ้ามาถามว่าคุณชื่อเป็นรักใช่ไหมอะไรเงี้ยบอกถามทำไมแล้วก็วางเลยจะไม่สนใจเลย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อวานมีน้องการเงินอ่ะพอพี่บอกว่าพี่มีอะไร หนูโทรมาจากสรรพากรพื้นที่กับพี่มีอะไรหรอ อ่าทีนี้ก็บอกว่าพี่ยังไม่ได้ยื่นอิเล็กทรอนิกส์ของข้าราชการบำนาญที่เขาจะมีเงินเข้าอะไรเงี้ย
ค่ะ
บอกมีเงินอะไรอีกในเมื่อขั้นต่ำมันก็ขึ้นไปแล้วพันหนึ่งเมื่อเดือนพฤษภาแล้วอะไรอีกก็เนี่ยของพี่ก็ได้ประมาณเจ็ดหมื่นสองพันเก้าสิบแปดเลย นึกในใจ ทำไมให้เด็กคนนั้นเป็นเด็กเด็กเด็กของเขาอะไรประมาณนั้นเลย
อืมอืม
การเงินก็คิดในใจบอกน้องส่งไปที่ไหนอ่ะก็ตามสถานที่อยู่ของพี่แหละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พี่ยังอยู่
ค่ะ
ไง
ค่ะ
อ่าก็ยังคิดในใจทำไมน้องสาวไม่โทรมาหาพี่นะทำไมมันไม่ส่งเอกสารมาให้เราอะไรเงี้ยนึกในใจชุบแล้ว บอกว่าแล้วแล้วให้พี่ทำไงเอางี้นะพี่คือวันนี้เป็นการยื่นวันสุดท้ายแล้ว
นั่นน่ะ
พี่มาหาหนูวันจันทร์นะมาที่สรรพากรพื้นที่ อ่ะเราก็เชื่อเลยนะ พี่เอาสำเนาบัตรประชาชนสำเนาบุ๊กแดง แล้วก็ทะเบียนบ้านมา มาติดต่อเนี่ยค่ะที่ที่หนูนี่แหละ อะไรเงี้ย มาบอกว่าแล้วไม่ทราบว่าพี่อยู่ที่ไหนแต่แต่พี่จะจะไม่บอกว่าพี่
ค่ะ
แล้วทีนี้มันบอกว่าเออฮันเพื่อไม่ให้พี่เสียเวลาพี่ พี่ อะไรอะคัดออนไลน์ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม
หรือถ้าถ้าพี่อยู่ที่กรุงเทพพี่ก็สามารถเข้าสำนักงานใหญ่ได้เลยจะได้ทำไปทางอิเล็กทรอนิกส์เลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือเดี๋ยวเดี๋ยวหนู หนูโทรติดต่อไปที่ต้นสังไอ้ไม่ใช่ต้นสังกัดต้นสังกัดหมายถึงสตูลเอ่อให้คุยกับกรมบัญชีกลางแล้วกันนะคะเผื่อว่าเขามีอิเล็กทรอนิกส์อะไรให้พี่อะไรเงี้ยมันก็โอนสายเรียบร้อยเลยเลยนะ
ค่ะ
เราก็คุยเออทีนี้ผู้ชายมันโทรมาเออพี่ครับ เออมันเป็นวันสุดท้ายพี่ไม่ต้องตกใจอะไรหรอกเออเสาร์อาทิตย์พี่ก็เตรียมทันอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมสะดวกไหมถ้าผมจะ add ไลน์แนะนำว่าพี่ add ไลน์เพื่อจะทำตามขั้นตอนแล้วพี่ไม่เอะใจเลยน้องชมพู่ดูพี่ไม่เอะใจเลยนะ
เออ เออ
แล้วมันก็ add ไลน์พี่นะมีมีชื่ออะไรเรียบร้อยชื่อนามสกุลแล้วก็มีเบอร์โทรอะไรมันจะขึ้นในในไลน์มันจะขอ
เออ
ไอ ดี ไลน์พี่พี่บอกแล้วพี่ทำช้ามันอ๋องั้นพี่พี่ add ไลน์ผมแล้วกันมันก็บอกนะ N U N G อะไรเงี้ยหนึ่งสามสี่เงี้ย
อืม อืม
เออพอ add ไลน์ก็ทำไปหน้านั้นหน้านั้นหน้านั้นอะไรเงี้ย แล้วบอกเอาแล้วพี่จะเอาตัวนี้ใช่ไหมปริ้นมาเพื่อจะไปทำที่ต้นสังกัดที่ วันจันทร์ใช่ไหม เออใช่พี่เดี๋ยวทำตามขั้นตอนเลยไม่ก็ทางอิเล็กทรอนิกส์ส่งมาที่กรมบัญชีกลางได้เลยเอาแล้วไม่ผ่านต้นสังกัดแต่พี่ต้องเข้าไปเซ็นอะไรด้วยไม่ใช่เหรอ เออพี่ไม่เออพี่ไม่อยากเข้าไปเหรอครับอะไรเนี้ยเดี๋ยวผมจัดการให้ทั้งนั้น
อืม
แล้วเผื่อว่า เออมันมันต้องลงกับบัญชีของกรุงไทยเพราะว่าข้าราชการมันอาจจะอาจจะช้าหน่อยนะพี่เออเดี๋ยวผมจะทำให้พี่เรียบร้อยเลยผมขอเลขที่บัญชีกรุงไทยอุ้ยโง่ชิเป่งเลยพี่บอกมันนะทีนี้
เออ
เออพี่บอกบัญชีกรุงไทยมันเสร็จนะมันบอกเผื่อว่าข้าราชการช่วงนี้มันจะเยอะก็คือภายในสองอาทิตย์ที่เร็วสุดนะพี่ตามลำดับคิวเออพี่มีบัญชีสำรองอ๋อโง่อีกให้ไทยพาณิชย์ไปอีกเบอร์นึง
เออเอาเอา
เออเลขที่บัญชีสำรอง
เออ
ไม่ไม่น่าพลาดเลยจริงๆเลยแล้วพอทีหลังมันบอกทำตามขั้นตอนนี้เดี๋ยวจะช้าหน่อยนะพี่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแล้วมันไปทีละนิดแล้วมันหมุนหมุนอยู่นั้นบอกน้องทำไมมันช้าจังอ่ะนี่ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันนานนะเนี่ยเพราะพี่จะต้องประชุมไลน์อะไรของพี่อีกไงเพราะพี่ทำ มันบอกว่าเออสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้พี่มันนานนะเนาะ ไปดูทางแชทไลน์มันบอกเออพอดีผมติดผู้เสียภาษีเออไม่ใช่ติดติดลูกค้า ที่กรมอยู่ด้วยนะพี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอีกครั้งนะคะพี่พี่พี่ทำพี่รอไปก่อนเลยกัน แล้วมันนานแล้วที่พี่สงสัยเข้าไปเท่าไหร่ไม่ได้เออมันสแกนหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรของมันเนี่ยมันหยุดตั้งนานหรือว่าโดนหลอกวะ
เออ
เอ้ยทำไมเราติดต่อใครไม่ได้อยู่สักประมาณเกือบสองชั่วโมงน้องชมพู่ดู
เออ
มันติดต่อใครไม่ได้เลยทำไงดีเลยพี่ก็โทรไปที่ไลน์ ไปในสายของของผออาคนเนี้ยไลน์โดนแฮกแล้วนะเนี่ยทำไงดีคุยพี่ก็บอกว่าใจเย็นๆใจเย็นนะพี่ก็บอกนี่เขาจะประชุมอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยทำไงดีทีนี้รู้จักกับน้องที่ที่ทำงานที่ มือถือโทรโทรศัพท์มือถือบอกเนี่ยพี่โดนแฮกทำไงอ่ะ บอกว่าพี่เอาเลยพี่ไปทำตามขั้นตอนเขาเหรอถ้ามันแฮกมันต้องพี่จะไปกดอะไรนะโอ้ยเรียบร้อยไปแล้วบอกว่าพี่งั้นเอาเครื่องมาล้างเลยนะ
อ่า
มันก็บอกเอาไปล้างเครื่อง เดี๋ยวเอาเครื่องไปล้างไปช่วงบ่าย โอ้ยกว่าจะล้างได้นะมันมันมันดึงมันนั่นกันใหญ่เลยนะแล้วก็ในในเนี้ยพี่ดูใน
อืม
connect ของของกรุงไทยอ่ะที่ว่ามันแจ้งแจ้งว่า ไอ ดี นี้ผูกกับบัญชีนี้
ค่ะ
มันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
มันเปลี่ยนไปแล้วไม่สามารถจะใช้ได้ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของที่เปลี่ยนในเนี้ยให้คุณโทรไปศูนย์สองหนึ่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 งอะไรนั่นแหละ
ค่ะ
แต่เพราะว่าพี่ไม่ได้ผูกบัญชีกับ บัญชีเนี้ยกับ เบอร์ที่พี่ใช้ในไลน์น้องชมพู่โชคดีพี่ใช้สยามทำ แล้วพี่ใช้อีกเครื่องหนึ่งไงมันเลยเอาตังค์พี่ไปไม่ได้
เออ
อืม
เออมันคงว่าอีนี้อะไรวะในบัญชี มี อะไรอะแปดบาทจุดหนึ่งสี่ไปพี่เอาตังค์ออกไปแล้วไง
เออ
เออ
แหมว่าสักแสน
มันคงจะโมโหแล้วแล้วก็ในในไทยพาณิชย์ก่อนพี่มีศูนย์จุดศูนย์ศูนย์อ่ะ
เออ
มันอีนี่จนที่ไหนเลยนะมันคงจะโมโหแล้วมั้ง
บัญชีไปอยู่สยามทำหมดไง
แต่แต่มันมันคงไม่เห็นแล้วเพราะว่าทุกอย่างพี่ ใช้กับสยามทำไง
เออ
แต่ถ้าของคนอื่นเนี่ยคือล้างเครื่องเนี่ยเขาล้างไปเลยทีเดียวไงแต่ของพี่นี่เดี๋ยวสลิปโน่นมั่งเดี๋ยว พี่ก็เลยต้องต้องน้องเขาเลยเอา
อืม
ทุกอย่างของพี่ในในไลน์ตัวเนี้ย ในเครื่องเนี้ยไปใส่ใน memory ก่อนแล้วค่อยพอล้างเครื่องเสร็จแล้วค่อยเอากลับมาเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนจิ้มอะไรนะเว็บมันขึ้นมาขึ้นมาเลยนะแล้วมันเป็น digital version อ่ะ
ค่ะ
ก็คือมาจากของกรมสรรพากรเลยนะเหมือนทุกอย่างเลยนะของสรรพากรคือประวัติอะไรจะเหมือนทุกอย่างเลยนะ
เออ ค่ะ
มันบอกเลยเออพี่ตั้งรหัสไหมนะคะทำไมเราก็ทำตามรหัสดีนะถ้าเราเอารหัสเก่าอ่ะมันก็รู้สิพี่ก็ตั้งรหัสมั่วไปมันบอกไม่ต้องรหัสที่จำง่ายอะไรมั้งพี่ก็เอารหัสบ้าๆบอๆมันใส่เข้าไป
มันทำกันได้มันทำกันได้
เออเพราะรหัสอย่างรหัสอย่างนั้นนะถึงเราจะสนิทยังไงเราก็ไม่ให้อยู่แล้วไง
อืม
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 เออเป็นบทเรียนนะเพราะสยามทำช่วยพี่อย่างเนี้ย
เอออันนี้
แล้วไม่ไม่พี่มีปัญหาที่ที่พี่โทรมาเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าพี่โดนแฮกอย่างนี้ไงทำไมดีอ่ะ เราก็งงเลยมันบอกมันต้องต้องงงอ่ะเอ็มรู้เลขบัญชีแล้วนี่เบอร์มือถือมันก็รู้แล้วแล้วไหนแอปธนาคารมันอยู่ตรงไหนนะมันเข้าไม่ได้ไง
อืม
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 มันอ่ะมันก็สงสัยเลยพี่ว่าเพราะเลข
เออ <laughs>
บัตรประชาชน
<laughs>
เออนี่แหละ ที่ว่าใคร
เมื่อก่อนนะตอนที่พี่พี่ซื้อซื้อซิมสยามนะพี่ยังนึกน้อยใจอะไรวะไม่ได้ใช้เลยใช้ ไวไฟ ของตัวเองแล้วก็ไม่ได้ก็ใช้เกี่ยวกับการเงินเงินก็ไม่มีไม่เข้าไปนึงไม่รู้กี่ปีแล้ว คิดอยู่ในใจเงี้ย
อืม
พอไอเนี้ยคุ้มเลยอ่ะพอโดน
อืม
ทีเดียวคุ้มเลย
แฮ็กครั้งนี้คุ้มเลย
เออ
เนี่ยเห็นไหม
เออ
เออ
โอ้ถ้า
ยังคุยกับน้องนาน้องนาจะถึงรอบพี่อีกแล้วเหรอเนี่ยพี่ไม่ได้ใช้สักนิดเลยนะเนี่ยออกจากบ้านไปเท่าไหร่ก็โอนในบ้านทั้งนั้นเลย
อืม
แต่อยู่บ้านในใช้ ไวไฟ อะค่ะน้องชมพู่
จ้ะ ก็เอา
โอเคพี่รบกวนแค่นี้นะคะพอดีพี่จะละหมาด
ก็ ก็ จ้ะจ้ะ
โอเค
โอเคสวัสดีครับ
อยากอยากยินด้วยค่ะ
ขอบคุณมากจ้
ขอบคุณมากครับพี่
จ้ะ จ้าสวัสดี
า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ